นอกจากเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดที่เป็นตัวชูโรงของกองทัพอากาศนั้นๆว่ามีศักยภาพมากน้อยเพียงใด ยังมีอีกหนึ่งผู้ปิดทองหลังพระที่คอยเป็นกระดูกสันหลังให้กับงานส่งกำลังบำรุงให้กับฐานบินต่างๆของกองทัพอากาศ นั่นคือเครื่องบินลำเลียงที่อาจจะบินได้ไม่เร็ว อุ้ยอ้าย และลำตัวใหญ่เทอะทะ แต่หากขาดซึ่งสิ่งนี้ไป กองทัพอากาศก็คงไม่สามารถทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ Military Tips by LT ตอนที่ 30 จะขอพูดถึงเครื่องบินลำเลียงทางทหารที่ใครๆต่างรู้จักเป็นอย่างดี Lockheed C-130 Hercules เครื่องบินลำเลียงทางทหารสัญชาติอเมริกัน ที่หลายประเทศมีไว้ใช้งาน และถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องกว่า 60 ปีด้วยจำนวนที่ถูกสร้างออกมากว่า 2,500 ลำ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio และหากชื่นชอบฝากกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยครับ Lockheed C-130 Hercules หรือที่กองทัพอากาศไทยเรียกติดปากว่า C-130 เป็นเครื่องบินลำเลียงทางทหารเครื่องยนต์ใบพัดเทอร์โบพรอป 4 เครื่องยนต์ ที่มีความสามารถในการขึ้นลงสนามบินที่ไม่มีการปรับปรุงพื้นผิว หรือสนามบินผิวดินอัด และนอกจากจะเป็นเครื่องบินลำเลียงแล้ว C-130 ยังถูกนำลำตัวเครื่องบินไปประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ ทั้งการเป็นเครื่องบิน gunship การค้นหาและช่วยชีวิต การสนับสนุนงานทางวิจัยวิทยาศาสตร์ การลาดตระเวนตรวจสอบสภาพอากาศ เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำการลาดตระเวนทางทะเล หรือแม้กระทั่งการใช้ในการดับไฟป่า ปัจจุบัน C-130 ถูกใช้งานหลักเป็นเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีหลักให้กับกองทัพอากาศหลายๆประเทศทั่วโลก และยังมีรุ่นสำหรับใช้งานโดยพลเรือน โดยมีชื่อว่า Lockheed L-100 จุดเริ่มต้นของเครื่องบินลำนี้ มาจากช่วงสงครามเกาหลี ที่กองทัพอากาศสหรัฐเริ่มพบว่าเครื่องบินลำเลียงแบบเดิมๆของตน ที่ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้น ไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ทั้ง Fairchild C-119 Flying Boxcar Douglas C-47 Skytrains และ Curtiss C-46 Commandos เนื่องจากเครื่องบินเหล่านี้ยังใช้เครื่องยนต์ใบพัดลูกสูบที่ยังมีขีดจำกัดต่างๆ และเครื่องบินก็ยังบรรทุกได้ไม่มากนัก ทำให้ในปี 1951 กองทัพอากาศสหรัฐได้กำหนดความต้องการพื้นฐานในการปฏิบัติการของเครื่องบินลำเลียงแบบใหม่ แล้วส่งให้กับบริษัทผลิตอากาศยานหลายๆ บริษัท ความต้องการใหม่นี้กองทัพอากาศสหรัฐกำหนดขึ้นมาประกอบไปด้วย ความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารไปได้ 92 คน หรือทหารพร้อมรบ 72 คน หรือทหารพลร่ม 64 คนภายในห้องเก็บสัมภาระ โดยห้องเก็บสัมภาระนี้จะต้องมีขนาดโดยประมาณ 41 ฟุต หรือประมาณ 12 เมตรในทางยาว สูง 9 ฟุต หรือ 2.7 เมตร และกว้าง 10 ฟุต หรือ 3 เมตร เครื่องบินแบบนี้จะต้องไม่เป็นการนำเครื่องบินโดยสารพลเรือนแบบเก่ามาดัดแปลง แต่จะเป็นการออกแบบเพื่อรองรับกับภารกิจลำเลียงทางทหารโดยตรง โดยที่ส่วนท้ายจะมีบานพับประตูเพื่อนำสัมภาระต่างๆขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์มีการกำหนดให้ใช้เครื่องยนต์ใบพัดที่ให้กำลังจากเครื่องยนต์เจ็ตหรือที่เรียกว่าเทอร์โบพรอป เหตุที่มีการเลือกใช้เครื่องยนต์แบบนี้ เนื่องจากการใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในยุคนั้นจะมีอัตราการกินเชื้อเพลิงที่สูงทำให้มีพิสัยบินที่ใกล้ การออกแบบ C-130 จะมีลักษณะที่คล้ายกับเครื่องบิน C-123 แต่มี 4 เครื่องยนต์ และมีรูปทรงปีกรวมถึงประตูห้องเก็บสัมภาระที่ด้านท้าย เหมือนกับเครื่องร่อนในการลำเลียงในยุคปลายของสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ชื่อ Chase XCG 20 Avitruck การออกแบบแรมป์ที่ส่วนท้ายของเครื่องบินใหม่นี้ จะถูกใช้ในการลำเลียงสิ่งของสัมภาระขนาดใหญ่เข้าและออก การส่งพลร่ม และการส่งยุทธปัจจัยออกที่เพดานบินต่ำโดยใช้ร่ม อย่างเช่นการส่งรถถังเบาเชอริแดนลงในพื้นที่การรบ รวมถึงการทิ้งลูกระเบิดขนาดใหญ่ออกทางท้ายเครื่อง บริษัทออกแบบต่างๆ ได้เสนอต้นแบบของเครื่องบินลำเลียงใหม่มากกว่า 10 แบบ จากการแข่งขัน 5 บริษัท ในส่วนของบริษัทล็อกฮีด นายฮาล ฮิบบรัตหัวหน้าวิศวกรของบริษัท เมื่อได้ศึกษาความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐ เขามองเห็นโอกาสที่จะเดินหน้าโครงการนี้ โดยต้นแบบของทางล็อกฮีดแรก ๆ ประกอบไปด้วยเอกสารกว่า 130 หน้าของการออกแบบเครื่องบินที่มีชื่อว่า L-206 แต่ทว่านักออกแบบอีกคนหนึ่งของล็อกฮีด เคลลี่ จอห์นสัน ผู้ยึดติดกับเครื่องบินไอพ่นความเร็วสูงกลับมองเห็นเป็นหายนะ เขาถึงกับพูดกับฮอล ฮิบบรัตหัวหน้าของเขาว่า หากคุณเซ็นแบบนี้ออกไป คุณจะกลายเป็นผู้ทำลายบริษัทล็อกฮีดลง แต่ในท้ายที่สุด ทั้งสองคนก็ได้เซ็นการออกแบบเครื่องบินลำเลียงใบพัดออกไป โดยมีการปรับปรุงแบบใหม่จนออกมาในชื่อโมเดล 82 และได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันโครงการนี้ ในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1951 หลังจากนั้นล็อกฮีดได้สร้างเครื่องบินต้นแบบขึ้นมา 2 ลำ โดยเครื่องบินต้นแบบ YC 130 ได้ทำการบินทดสอบบินขึ้นครั้งแรกในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 1954 จากโรงงานของบริษัทล็อกฮีดในเบอร์แบงก์ แคลิฟอร์เนีย มันได้ทำการบินทั้งสิ้น 61 นาที และเดินทางไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ด Air Force Base สายการผลิตแรกของเครื่องบิน C-130 คือ C-130A ที่ใช้เครื่องยนต์ Turboprop Allison T56-A9 มีใบพัดแบบ 3 ใบ มันมีส่วนหัวที่ทื่อเหมือนกับเครื่องบินต้นแบบ หลังจากดำเนินการสายการผลิตก็ได้เริ่มเข้าประจำการในเดือนธันวาคมปี 1956 และใช้งานโดยกองบัญชาการทางอากาศยุทธวิธีกองทัพอากาศสหรัฐ หลังจากที่ C-130A เข้าประจำการได้ไม่นาน รุ่นปรับปรุงของมัน C-130B ก็ได้เริ่มนำเสนอต้นแบบในปี 1959 โดยมีคุณสมบัติต่างๆที่เพิ่มจากรุ่น A คือการขยายขนาดของถังเชื้อเพลิงภายใน และระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้งานบนเครื่องบิน มีการเลือกใช้ใบพัดแบบ 4 ใบแทนแบบเดิม 3 ใบในรุ่น A นอกจากนี้ ระบบไฮดรอลิกที่ควบคุมพื้นผิวบังคับปีก ถูกเพิ่มแรงดันจาก 2,050 psi ไปเป็น 3,000 psi กองทัพอากาศสหรัฐได้นำ C-130B จำนวน 13 ลำ มาดัดแปลงเป็นเครื่องบินลาดตระเวนทางอิเล็กทรอนิกส์ มันมีชื่อว่า C-130B2 โดยมันจะนำอุปกรณ์ในการรวบรวมข่าวกรองทางสัญญาณ SIGINT มาติดตั้งที่ตำแหน่งถังเชื้อเพลิงภายนอกที่ใต้ปีก โดยอุปกรณ์นี้มีขนาดใหญ่กว่าถังเชื้อเพลิงเล็กน้อย C-130 รุ่นที่ทำการเพิ่มระยะทำการให้ไกลขึ้นหรือ C-130E ได้เข้าประจำการในปี 1962 โดยมันพัฒนาให้ถูกใช้งานในการลำเลียงทางอากาศพิสัยไกล โดยมีพื้นฐานมาจาก C-130B ที่มีการติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกไว้จำนวน 2 ถังที่ใต้ปีกด้านละ 1 ถัง ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเครื่องยนต์ แต่ละถังสามารถจุเชื้อเพลิงได้เกือบ 1,300 แกลลอน ในส่วนของเครื่องยนต์มีการเลือกใช้เครื่องยนต์รุ่นให้กำลังสูงขึ้นอย่าง Allison T56A7A แต่กลับกันในเครื่องบินรุ่น E นี้ได้ลดแรงดันของไฮดรอลิกที่ควบคุมปีกเล็กแก้เอียงให้กลับมาเหลือเพียง 2,050 psi จากผลของการติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก นอกเหนือจากนี้ C-130E ยังมีการปรับปรุงทางด้านโครงสร้างรับแรง ระบบเอวิโอนิกให้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ และน้ำหนักโดยรวมของเครื่องบินก็มีค่าสูงขึ้น C-130H คือรุ่นที่อัปเกรดเครื่องยนต์เป็น Allison T56A15 และออกแบบส่วนปลายด้านนอกของปีกใหม่ มีการปรับปรุงระบบต่างๆบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วรูปลักษณ์ภายนอกของ C-130E และ C-130H แทบไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่จะมีจุดเติมเชื้อเพลิง High Pressure Refueling Point บริเวณส่วนท้ายใกล้ๆกับช่องเก็บล้อหลัก การส่งมอบเครื่องบินรุ่น H นี้เริ่มในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 และจากการที่มันแสดงผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในบทบาทของการลำเลียงทางอากาศยุทธวิธี ในปฏิบัติการการบุกปานามาและปฏิบัติการพายุทะเลทราย รัฐบาลสหรัฐได้อนุมัติให้มีการจัดหา C-130H เพิ่มขึ้นเพื่อทดแทนรุ่น E ที่ใช้อยู่เดิม ในช่วงของสายการผลิต C-130H นี้ มีการสร้างรุ่นแยกที่มีการเพิ่มขนาดความยาวลำตัว เพื่อให้มีพื้นที่ในการบรรทุกที่มากขึ้น โดยเครื่องบินรุ่นนี้มีชื่อว่า C-130H 30 การเพิ่มความยาวลำตัวนี้จะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังห้องนักบินประมาณ 2.54 เมตร และลำตัวที่ส่วนหลังก่อนถึงประตูท้ายอีก 2.03 เมตร ในส่วนของกองทัพอากาศอังกฤษ เคยมีการใช้งานรุ่นส่งออกพิเศษอย่าง C-130K ซึ่งเป็นการนำรุ่น H มาปรับแต่งให้ตรงกับความต้องการเฉพาะของกองทัพอากาศอังกฤษเอง ในชื่อ Hercules C1 และ C3 เครื่องบินรุ่น H ที่ผลิตระหว่างปี 1992 ถึง 1996 ถูกกำหนดชื่อเรียกโดยกองทัพอากาศสหรัฐว่า C-130H3 ที่หมายถึงรุ่นย่อยที่ 3 ของรุ่น H ในรุ่นนี้มีการปรับปรุงทั้งไจโรแบบเลเซอร์ในการนำทาง ระบบ GPS ไปจนถึง Glass Cockpit และระบบป้องกันตัวเองต่างๆ อย่าง Missile Approach Warner อีกด้วย ในขณะที่ C-130 รุ่นที่ผ่านๆมาต่างมีการอัปเกรดหรือปรับปรุงให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ทางกองทัพอากาศสหรัฐก็ได้รับงบประมาณสำหรับเครื่องบิน C-130 รุ่นใหม่ นั่นคือ C-130J และอีกครั้งมันได้รับการออกแบบให้ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงขึ้น Allison AE 2100 ซึ่งปัจจุบันเครื่องยนต์นี้ได้อยู่ในการครอบครองของบริษัท Rolls-Royce อีกทั้งยังมีใบพัดแบบใหม่ที่สร้างจากวัสดุผสมมีใบ 6 ใบ โดยรวมแล้ว C-130J จะมีอัตราการไต่ เพดานบิน และความเร็วเดินทางที่สูงขึ้นจากรุ่นเดิม อีกทั้งยังใช้ทางวิ่งสั้นลงในการวิ่งขึ้นและลงจอด เทคโนโลยีต่างๆทันสมัยมากขึ้น ทำให้สามารถทำการบินด้วยนักบินขั้นต่ำเพียง 2 คน โดยไม่ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ต้นหนเหมือนกับ C-130 รุ่นเก่าๆ ปัจจุบัน C-130J ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของสายตระกูล Hercules นอกเหนือจาก C-130 จะถูกใช้เป็นเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีแล้ว ยังมีการนำ C-130 มาดัดแปลงเพื่อทำภารกิจพิเศษอีกมากมาย โดยมีรุ่นที่สำคัญดังนี้ MC-130 Combat Talon เป็นเครื่องบินสำหรับภารกิจพิเศษที่ใช้งานโดยกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการพิเศษ และมีการปรับปรุงเรื่อยมาจนในปัจจุบันใช้งานในรุ่น MC-130J EC-130 Commando Zorro เคยถูกใช้ในภารกิจสงครามจิตวิทยาและ IO ในยุคสงครามเย็น โดยการติดตั้งสายอากาศสำหรับส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ไปยังประชาชนที่อยู่ด้านล่าง EC-130H Compass Call ถูกใช้เป็นเครื่องบินโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อต่อต้านการสื่อสารของระบบ C2 ทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม HC-130 เป็นเครื่องบินในปฏิบัติการค้นหาและช่วยชีวิต รวมถึงภารกิจค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ KC-130 เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ โดยจะนำถังเชื้อเพลิงเข้าไปติดตั้งภายในห้องเก็บสัมภาระ ที่จะมีความจุเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นประมาณ 3,600 แกลลอน โดยสายเติมเชื้อเพลิงระบบโพรบจะออกทางด้านหลังของปีก สามารถส่งเชื้อเพลิงออกได้นาทีละ 300 แกลลอน AC-130 เป็นการนำปืนขนาดต่างๆมาติดตั้งภายในและยิงออกมาทางด้านข้างของลำตัว 430 เพื่อใช้ในภารกิจการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด การออกแบบ C-130 จะมี 2 เวอร์ชั่นที่ขนาดห้องสัมภาระต่างกัน โดยแบบปกติจะมีความยาวลำตัวประมาณ 29 เมตร ส่วนเวอร์ชั่นลำตัวยาว 430-30 จะมีความยาวลำตัวประมาณ 34 เมตร ตำแหน่งปีกจะอยู่ด้านบนของลำตัว ที่ส่วนท้ายเป็นประตูแรมป์สำหรับนำสัมภาระสิ่งของเข้าและออก ขนาดของประตูกว้างเท่ากับลำตัวของเครื่องบินที่ 3.02 เมตร และยาว 3.12 เมตร ชุดแผ่นหางขนาดใหญ่ถูกยกให้สูงขึ้น เพื่อรองรับกับประตูด้านหลังนี้ ห้องนักบินถูกยกให้สูงและอยู่ในตำแหน่งด้านบนของลำตัว ฐานล้ออยู่ในจุดที่ต่ำกว่าระดับเครื่องบินทั่วไป เพื่อหวังผลในการใช้งานบนสนามบินที่พื้นผิวไม่เรียบ หรือทางวิ่งที่ไม่มีการปรับปรุงพื้นผิว เครื่องยนต์ของ C-130 เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปในตระกูล Allison T56 ตั้งแต่รุ่น A จนมาถึงรุ่น H และเปลี่ยนมาเป็น Rolls-Royce AE 2100 D3 ในรุ่น J โดยเครื่องบินทุกแบบมีทั้งหมด 4 เครื่องยนต์ แต่ละเครื่องยนต์จะขับใบพัดที่เครื่องยนต์ละ 1 ชุด ทำให้มีใบพัดทั้งหมด 4 ชุด เครื่องยนต์แต่ละเครื่องให้กำลังประมาณ 4,500 แรงม้า ใบพัดในรุ่น A เป็นแบบ 3 ใบ ส่วนตั้งแต่ C130B จนถึง C130H จะมีใบพัดแบบ 4 ใบ Hamilton Standard 54H60 และสุดท้ายในรุ่น J รุ่นล่าสุด จะใช้ใบพัดแบบ 6 ใบ Doughty R391 ที่ผลิตจากวัสดุผสมน้ำหนักเบา เครื่องบินมีความเร็วเดินทางประมาณ 290 นอตในรุ่น H และเพิ่มขึ้นเป็น 348 นอตในรุ่น J และพิสัยการบินไกลสุดเมื่อบรรทุกสัมภาระเต็มอัตราจะบินได้ไกลกว่า 1,800 ไมล์ทะเล ห้องนักบิน ภายในห้องนักบินจะเป็น cabin ขนาดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยตำแหน่งที่นั่งของนักบินและนักบินผู้ช่วยที่ด้านหน้า มีช่องหน้าต่างกระจกจำนวนมากหลายบาน เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในมุมกว้างให้กับนักบิน บริเวณด้านหลังนักบินจะมีพื้นที่สำหรับ Flight Engineer รวมถึงพื้นที่ให้กับนายทหารต้นหนไว้ทำงานสำหรับการนำทางเครื่องบิน ในเครื่องบินรุ่น J จะมีการปรับปรุงเป็น Glass Cockpit รวมถึงตำแหน่งนักบินจะมีจอ Head Up Display มีระบบนำทางทั้ง GPS และ Moving Map และระบบสื่อสารที่ทันสมัย ทำให้ในเครื่องบินรุ่น J สำหรับลำเลียงทั่วไป มีความต้องการนักบินและลูกเรือขั้นต่ำเพียง 3 คน ได้แก่นักบิน นักบินผู้ช่วย และ Loadmaster แต่ในส่วนของเครื่องบินรุ่นพิเศษสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐ อย่างเช่น AC-130J หรือ MC-130J จะมีลูกเรือเพิ่มเติมอย่าง Navigator หรือ Combat System Officer เพิ่มเติมขึ้นมาได้ ระบบตรวจจับ ในส่วนหัวของเครื่องบินจะมีจุดติดตั้งเรดาร์สำหรับนำทางและตรวจสอบสภาพอากาศ โดยมีเรดาร์แบบ AN/APN 241 ติดตั้งอยู่ ที่จะให้ภาพของพื้นผิว Ground Mapping รายละเอียดสูงสำหรับการนำทาง ในส่วนของเครื่องบินรุ่นพิเศษอย่าง MC-130 อาจมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น Terrain Following Radar ระบบป้องกันตัวเอง เครื่องบิน C-130 รุ่นสำหรับลำเลียงทั่วไปอาจไม่มีการติดตั้งระบบในการป้องกันภัยคุกคาม แต่ในเครื่องบินที่ต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือทำภารกิจพิเศษ อาจมีการติดตั้ง Missile Approach Warner ร่วมกับเป้าลวง flare เพื่อรับมือกับการถูกยิงด้วยจรวดนำวิถีด้วยความร้อนระยะใกล้ ความสามารถในการบรรทุก ช่องสำหรับบรรทุกสัมภาระใน C-130 รุ่นปกติ จะมีความยาว 41 ฟุต หรือ 12.9 เมตร ส่วนในรุ่นลำตัวยาว 430-30 จะมีขนาด 55 ฟุต หรือ 16.7 เมตร ในส่วนของความกว้างและความสูงนั้นมีขนาดเท่ากันทั้งสองรุ่น คือสูง 2.7 เมตร และกว้าง 3.05 เมตร โดยขีดความสามารถในการบรรทุกมีดังนี้ การบรรทุกผู้โดยสารหรือทหารพร้อมรบจำนวน 92 คนใน C-130 และ 128 คนใน 430-30 การบรรทุกทหารพลร่มจำนวน 64 คนใน C-130 และ 92 คนใน 430-30 Container Delivery System Bundle หรือ CDS จำนวน 16 ชุดใน C-130 และ 24 ชุดใน 430-30 การลำเลียงเตียงผู้ป่วยสนามจำนวน 74 เตียงใน C-130 และ 97 เตียงใน C-130-30 พาเหรดสัมภาระจำนวน 5 พาเหรดใน C-130 และ 7 พาเหรดใน C-130-30 และการบรรทุกยานพาหนะอย่างเช่นรถฮัมวี่ ยานเกาะล้อยาง หรือสายพาน โดยน้ำหนักบรรทุกสูงสุดที่รองรับได้ประมาณ 42,000 ปอนด์หรือ 19 ตัน ตั้งแต่เริ่มต้นใช้งาน C-130 ในกองทัพอากาศสหรัฐ มันได้เข้าร่วมในสงครามและปฏิบัติการทางทหารมากมายจนเป็นที่พิสูจน์ถึงสมรรถนะและขีดความสามารถของเครื่องบินลำนี้ ตั้งแต่สงครามเวียดนามมาจนถึงปฏิบัติการทางทหารในยุคปัจจุบัน ด้วยขนาดที่กำลังพอเหมาะและความประหยัดในการปฏิบัติการทำให้มันเป็นที่นิยมอย่างมากด้วยยอดการผลิตมากกว่า 2,500 ลำ และใช้งานกับกองทัพอากาศมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลก ถึงแม้ C-130 จะไม่ใช่เครื่องบินที่ทำการรบโดยตรง แต่ปัจจัยด้านหนึ่งที่สำคัญและเป็นจุดวิกฤตที่จะเป็นตัวชี้วัดขีดความสามารถของกองทัพอากาศนั้นๆ คือระบบในการส่งกำลังบำรุงที่แข็งแรง เพราะธรรมชาติของการใช้กำลังทางอากาศ จะต้องมีความคล่องตัวในการวางกำลังเครื่องบินรบไปยังสนามบินต่างๆที่ใกล้กับพื้นที่ปฏิบัติการ การลำเลียงทางอากาศจึงถือเป็นกระดูกสันหลังหลักในการลำเลียงยุทธปัจจัยไปยังฐานปฏิบัติการนั้นๆในส่วนหน้า ให้คงขีดความสามารถทำการรบได้ อีกทั้งหากต้องมีการส่งกำลังทหารภาคพื้นเข้าไปยังสนามรบด้วยการส่งทางอากาศ หรือการกระโดดร่มลงไป เครื่องบิน C-130 ก็ยังสามารถทำหน้าที่ในการส่งทหารเหล่านี้ได้ อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนทหารเหล่านี้ ด้วยการส่งเสบียง วัตถุกระสุนระเบิด และเวชภัณฑ์ในการทำภารกิจ และไม่เพียงเท่านี้ ในการอพยพหรือการออกจากพื้นที่การรบ เครื่องบิน C-130 ยังสามารถเข้าไปลงจอดในสนามบินที่ทุรกันดารเพื่อทำการรับกำลังพลหรือผู้อพยพออกจากพื้นที่ได้อีกด้วย เรียกได้ว่า C-130 เป็นเครื่องบินลำเลียงที่อเนกประสงค์และทำภารกิจได้หลากหลายแบบหนึ่ง และถึงแม้ในปัจจุบันอาจมีเครื่องบินลำเลียงที่ขนาดใหญ่กว่าและบินได้ไกลกว่า อย่างเช่น Boeing 47 Globemaster III หรือ Airbus A400M Atlas แต่เครื่องบินเหล่านั้นก็ดูจะมีราคาที่สูงและอาจมีค่าบำรุงรักษาในระยะยาวที่สูงกว่าเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ C-130 ยังคงเป็นตัวเลือกให้กับกองทัพอากาศหลายๆประเทศต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพอากาศที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก และมีงบประมาณจำกัดในการจัดหาและการใช้งานเครื่องบินลำเลียง